พูดธรรมะอะไรไปก็ฟังเร็วเข้าใจเร็ว บางคนก็ปัญญาน้อยพูดหลายรอบยังไงก็ไม่เข้าใจ นะเช่น เราสร้างเหตุดีแล้ว เราก็ได้ผลดีไม่ต้องอ้อนวอนไม่ต้องบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางต้นไม้ภูเขา ไม่ต้องอ้อนวอนขออะไรแต่ว่าให้เราสร้างความดีไป เนี่ยพระพุทธองค์ท่านรู้หมดแล้วท่านสอนเรา สอนมากี่ปีแล้วโยม บางคนก็ไม่เข้าใจ หลวงพ่อเจ็บขาแล้วไปบนหัวหมูเฉยเลย โยมสมจิตน้อยเนาะ ไอเราดารบานยกบอลบาวจรูกเอาแต่มามันยั่วเตบอลแจมันยั่วเตบอลแจไม่เอาโยมบอลแบบนี้ไม่รับ เฮ้ยโยมสมจิตเจตนาดี แต่ก็ดูลึกๆก็เจตนาดีเนาะมีจิตมีความปรารถนาดีต่อครูบาอาจารย์เนาะ แต่ว่าปัญญาไม่ดี ขโมยนางอ้อยบัตรชื่อจึงอย่างนะแม่เอ๋ย ก็บอกขโมยเธอให้ขโมยเจงไปก็บัตรอันนี้ขโมยมันเธอไอ้ ต้องใช้เวลาหน่อยค่อยๆฟื้นฟูใช้เวลาหน่อยหรือถ้ามียามาทายาดีจึงจะหาย ก็ครั้งนี้ไป ก็มีโยมกวีหงส์นะลูกสาวโยมเกรียงศักดิ์ที่เคยมาปฏิบัติธรรมที่สำนักหายไปหลายปีมาก7 ปี 8 ปีได้ยังไม่รู้หายไปก็เพิ่งมาเมื่อวันก่อน บอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้วเอารูปมาให้ดู ก็ถ่ายรูปมา ผิวพรรณสีเหลืองมาแล้ว เอาเลยให้ฟังธรรมะยังไงเนี่ยบอก ให้ฟังอิติปิโสว่างั้นโอ้นึกว่าฟังปฏิจจสมุปบาทฟังมรรคแปด นะใครบอก โยมไม่ชี โยมไม่ชีโทรมาหาโยมไม่ชี ไม่ชีก็ ไม่รู้จะบอกยังไงว่าอย่างนั้นแสดงว่าไม่ชีไม่เข้าใจ โยมก็ไม่เป็นธรรมะด้วยอัดเสียงอิติปิโสก็ไม่ให้พ่อฟังหลายรอบธรรมจักรด้วย นะ แปลกมากเลย เหลืองหมดเลยถ่ายรูปมาคน มือคนตายกับมือคนเป็นไปเคียงกันก็โอ้เหลืองหมดเลย โอ้แสดงว่าอิติปิโสนี่คนป่วยในจิตไปเกาะคุณพระพุทธเจ้านี่ก็จิตมีสมาธิได้เนาะ มีสมาธิได้จิตใจผ่องใสผิวพรรณก็ผ่องใสได้ แต่ว่าลูกแล้วก็แม่ไม่รู้เรื่องว่าผิวเหลืองคืออะไรยังไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ฟังธรรมะ ไม่ได้ฟังรายละเอียดเลยไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าเอาอิติปิโสไปให้ฟังเอาธรรมจักรไปให้ฟังกันแล้วกัน ก็เอาไปให้ฟัง แต่พอพ่อสิ้นชีวิตแล้วผิวเหลืองขึ้นมานี่ก็คือไม่รู้ว่าคืออะไรพอมาที่วัดก็เลยบอกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าฟังธรรมะก่อนตายแล้วผิวพรรณผ่องใสนี่จะเป็นอนาคามีหมดกิเลสไป5ข้อสิ้นสังโยชน์ไป5นะถ้าอนาคามีถึงแล้วสิ้นสังโยชน์5แล้วได้ฟังธรรมะก่อนตายนี่จะสิ้นอาสวะกิเลส นะ แสดงว่าพ่อไปดีแล้วเนาะ ลูกก็เลยมาถือศีลให้3 วันเพิ่งกลับลากลับมาวัน โอ้แสดงว่า เหมือนว่าที่เราได้ฟังพระฟังโยมว่ามรรคผลนิพพานมันไม่มีแล้วพระอริยะไม่มีแล้วยุคนี้ ฟังธรรมะหรือบางคนบวชตั้งนานก็ไม่บรรลุอะไรเลยกิเลสนะเหมือนเดิมเราก็ฟังมาตลอด แต่พอมาดูเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่ามรรคผลนิพพานเนี่ยยังอยู่เราก็ไม่ ได้ยากเกินไป ไม่ได้ยากเกินไป สังเกตจากคน ชาวบ้านธรรมดาพอฟังธรรมะปุ๊บก็ผุดผ่องใสได้เลยแสดงว่าคนจะตายเนี่ยมันมีกำลังใจที่จะฟัง ตอนสบายดีเนี่ยมันฟังแล้วก็หูเอาหูเป็นเอาตาไปไร่ ไม่ค่อยได้สนใจเหมือนก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่คนจะตายมันทุกข์เนี่ยมันหาที่พึ่งพอได้ยินเสียงปุ๊บเกาะเสียงธรรมะเลยได้ผลเลย นั้นแสดงว่าถ้าใครสุขภาพดีปกติเราตั้งใจฟังธรรมะเหมือนคนใกล้ตายก็ได้ผลเลยเหมือนกันตั้งใจฟัง จิตผ่องใส เลื่อมใสศรัทธา นะอันนี้บอกให้โยมฟังว่ามรรคผลนิพพานยังไม่หายจากโลกถ้ายังมีคนศรัทธาที่จะฟัง เชื่อพระพุทธเจ้าอุปสรรคคือไม่เชื่ออุปสรรคนะคือมันไม่เชื่อมันจะใช่หรือมันจะได้หรือ คนไม่มีบุญไม่ได้ฟังจริงเนาะ โยมที่คูขันมาที่นี่บอกว่าเห็นยายคนหนึ่งป่วยก็เลยเอาไปให้ฟังฟังสักครู่ลูกเขาเอาออกหมดเลยเขาบอกเขาไม่เชื่อ นะกลัวรำคาญคนป่วย ไม่กี่วันก็เสียชีวิตผิวพรรณก็ผ่องใสนิดหนึ่ง นะผิวพรรณผ่องใสนิดหนึ่งไม่ซีดที่ผิวพรรณผ่องใสนิดหนึ่งเสียดายว่า ให้ฟังแล้วลูกมาดึงออก ก็เลยว่าอ๋อคนมันไม่มีบุญในกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปให้ฟังไม่ได้ต้องขนขวายหานะคนเอามาให้ฟังเองยังโดนดึงออก คนมันไม่มีบุญก็ไม่มีบุญจริงๆเนาะทั้งที่ ป่วยไข้ไม่ต้องทำอะไรนอนเฉยๆไม่ได้เดินจงกรมนั่งภาวนาอะไรเลย นอนเฉยๆแล้วก็ตั้งใจฟังเอาจิตมาเกาะเสียงธรรมะเท่านั้นน่ะ แต่คนมันไม่มีบุญน่ะโดนดึงออกไม่ให้ฟังไปนั่นอีก แสดงว่ามรรคผลนิพพานนี้ยังไม่ได้ห่างเกินไปไม่ได้ไกลเกินเอื้อมแล้วก็ไม่ได้ยากเกินกำลังมนุษย์นะ เพราะว่าคนธรรมดาก็ฟังแล้วบรรลุธรรมได้ นะคนกำลังจะจมน้ำเนี่ยใครยื่นไม้ยื่น มือไปก็จะจับทันทีไม่คิดมากเพราะมันจะจมน้ำมันทุกข์แล้วอ่ะมันอยากจะรอดนั้นคนจะตายเนี่ยมันทุกข์แหละมันมีเสียงธรรมะปุ๊บมันจิตตั้งใจเกาะเสียงธรรมะเลยได้ผลเลย อิติปิโสยังจะได้ผลอีกเกาะพระพุทธเจ้า นะ วันนี้ฟังพระสูตรนะอริยวินัย ท่านบอกว่า ถ้า พระอุปถากหรือสมณเณรอุปถาก พระอุปัชฌาย์ ถ้าพระอุปถากพระอุปัชฌาย์ แล้วประพฤติตัวเองไม่ดีให้ประนาม ให้ประนามคำว่าประนามนี่เป็นยังไง นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายวิธีประนาม ก็แลอุปัชฌายะพึงประนามสัทธิวิหาริกประนามลูกศิษย์ ประนามอย่างนี้ว่า นะฉันประนามเธอเธออย่าเข้ามาณที่นี้เธอจงขนบาตรจีวรของเธอออกไปเสีย พึงประนามว่าเธอไม่ต้องอุปถากฉันดังนี้ก็ได้อ๋อประนามก็พูดแค่นี้ เพราะเห็นทำตัวไม่ดีดื้อว่ายากสอนยากไม่มีความเคารพยำเกรงก็ นั้นอย่ามาหาฉันนะ งั้นไม่ต้องอุปถากฉันนะนั่นจีวรนั้นบาตรขนออกไปนะอ๋อประนามคือประนามประมาณนี้ อุปัชฌายะย่อมยังสัทธิวิหาริกให้รู้ด้วยกายก็ได้ให้รู้ด้วยวาจาก็ได้ให้รู้ด้วยทั้งกายและทั้งวาจาก็ได้เป็นอันประนามแล้ว ถ้ายังไม่ได้แสดงอาการกายให้รู้ยังไม่บอกให้รู้ด้วยวาจายังไม่ได้แสดงอาการกายและวาจาให้รู้สัทธิวิหาริกไม่ชื่อว่าถูกประนาม การพูดอย่างนั้นก็พระองค์อนุญาตให้พูด สมัยต่อมาสัทธิวิหาริกทั้งหลายถูกประนามแล้วไม่ขอให้อุปัชฌายะอดโทษ คือไม่ขอโทษขอโทษครับผมจะสำรวมระวัง ก็ไม่มีปัญญาจะพูดไงไม่ได้อบรม พระองค์ก็เลยตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สัทธิวิหาริกอนุญาตให้พระลูกศิษย์ขอให้อุปัชฌายะอดโทษ พอท่านประนามเราเราก็ขอโทษครับผมจะสำรวมระวังนี่อาการของคนมีศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติดี ผิดแล้วก็ขอโทษตั้งใจใหม่ นะคนไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาอยู่หรอกนะนี่คือข่าวของผู้มีศรัทธาจึงได้มาบวช มาสร้างกุศลนะความประพฤติยังไม่เรียบร้อยดีงามก็ขอโทษขอขมาให้ท่านอดโทษให้ องค์แห่งการประณามนะก่อนจะประณามนี้ทำผิดอะไรนะลูกศิษย์ทำผิดอะไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปัชฌายะพึงประณามสัทธิวิหาริกคือประณามลูกศิษย์ ผู้ที่ทำผิด5ข้อข้อใดข้อหนึ่ง 1. หาความรักใคร่อย่างยิ่งในอุปัชฌายะไม่ได้คือไม่มีความรักใคร่พระอุปัชฌาย์เลย 2. หาความเลื่อมใสอย่างยิ่งไม่ได้คือไม่มีความเลื่อมใสเลย 3. หาความละอายอย่างยิ่งไม่ได้ไม่มีความละอายใจเลย 4. หาความเคารพอย่างยิ่งไม่ได้คือไม่มีความเคารพอย่างยิ่งเลย 5. หาความหวังดีต่อ อุปัชฌายะอย่างยิ่งไม่ได้ไม่มีความหวังดีต่ออุปัชฌายะหรือพระอาจารย์เลย ก็ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปัชฌายะพึงประณามสัทธิวิหาริกคือลูกศิษย์ผู้ที่ มีความประพฤติ5อย่างนี้ นะ ส่วนพระอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ไม่ควรประณามไม่ควรว่าลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์ดี5อย่าง 1. มีความรักใคร่อย่างยิ่งกับอุปัชฌายะ 2. มีความเลื่อมใสอย่างยิ่ง 3. มีความละอายอย่างยิ่ง 4. มีความเคารพอย่างยิ่ง 5. มีความหวังดีต่ออุปัชฌายะต่ออาจารย์อย่างยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปัชฌายะไม่พึงประณามสัทธิวิหาริกผู้ประกอบด้วยองค์5นี้แล นะพอลูกศิษย์ดีอย่างเงี้ยจะไปประณามท่านเจ้า อย่ามาหาฉัน นะเนี่ยขนบาตรขนจีวรไป เนี่ยไปดุไปด่าพระลูกศิษย์เงินไม่ได้นะอย่าประณามเพราะท่านเขามีความเคารพมีความรักมีความหวังดีต่อเรา นะวันนี้ก็เอาฟังพระสูตรเท่านี้ครับอริยวินัย อนุโมทนาญาติโยมที่ทำบุญตักบาตรแล้วก็มาจังหันทุกท่านเด้อ สุขสบาย